โล what's up guys อยู่กับผม JX Bonball นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship หลายคนยังไม่รู้นะฮะในเดือนกรกฎาคมมีการ buff ใหม่ทั้งหมดในเกมเกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็มี nerf เพิ่มเติมเข้ามา หลายลำมีการถูก nerf หลายลำมีการถูก buff นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึง Drone นะครับ เจ้า Drone เนี่ยหลายคนก็มีความอยากจะรู้ว่ามัน buff หรือ nerf อะไรบ้าง วันนี้มีการเปลี่ยนอาวุธหรืออะไรเข้ามาใหม่บ้าง เดี๋ยวผมจะไปพูดให้ดูกับลำที่ถูก buff นะฮะสำหรับวันนี้ไปดูกันเลยดีกว่า ก่อนไปเนี่ยเป็นกำลังใจให้กันแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้หน่อย เพราะว่ารู้สึกว่าคนดูยังไม่ได้กดเยอะเลยนะฮะ จะได้เป็นกำลังใจให้ Bonball เนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะฮะ แล้วก็วันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไปดูกันครับ โอเคมาพูดถึง Drone ก่อนเลยแล้วกันเป็น Drone tier 2นะครับ MQ9 หรือ MQ9 นะครับ เจ้านี่จะมี MQ 20 ด้วยนะ MQ 20 เนี่ยอยู่ใน tier 3นะฮะ โอเค เจ้านี่ได้ buff เลือดมาลำละ 900 นะครับ ความเร็วถูก nerf จาก 29 เหลือ 21 เพราะว่าอาวุธมันเยอะขึ้นนะครับ เรดาร์นะครับ ถูก nerf จาก 13 เหลือ 7.67 นะครับสำหรับเริ่มต้นนะ ได้ buff มานิดหน่อย โอเคสำหรับ MQ9 นะครับ เจ้านี่อาวุธได้ buff มาอย่างที่เห็นนะครับ 4 อย่างนะครับ แต่ก่อนมันจะมีจรวดยิงเครื่องบินนะครับ ตอนนี้เขาเอาออกแล้ว แล้วก็ติดเป็นจรวดแบบนี้แทนนะฮะ 4 อัน โอเค ก็ไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง อาวุธที่ให้มานะครับเป็น GBU 31 Free Bomb ก็คือเพิ่มระเบิดการทิ้งระเบิดมาใหม่นะฮะสำหรับเจ้า Drone นี่ แต่ก่อนไม่มีนะ มีการทิ้งระเบิดเข้ามาใหม่ เป็นสล็อตใหม่ แล้วก็จะเป็นเจ้านี่ฮะ missile laser guide นะครับ AGM 65E ก็คือให้ฝึกเล่นตั้งแต่ tier 2เลยนะสำหรับใครจะฝึกเล่น Drone ก็ฝึกได้ตั้งแต่ tier 2เลยซื้อ Queen Elizabeth มาได้เลย แล้วก็ missile เจ้า AGM 88 เนี่ยได้ buff เป็นลูกละ 3,000 แทน มาดูความ damage ของมันฮะ แต่โหลดช้านะ รู้สึกโหลดช้ายังไงไม่รู้ ประมาณนี้นะครับ damage ของมัน ส่วนเจ้า laser guide ก็จะต้องยิงแบบนี้นะฮะ ออกไป 2 ลูกไงลูกละหมื่นโคตรแรงเลย แล้วก็เป็นการทิ้งระเบิดแบบ free fall bomb ต้องเล็งทิ้งนะ ซึ่งใครจะทิ้งก็คิดดีๆแล้วกัน เป็นไง11,000 โดรนลำนี้ก็ทำ damage ได้ 55,923 ต่อ burst นะ เจ้านี่ถามว่า ผมว่ามันอันตรายไหมอ่ะเฉยๆนะฮะ ซึ่งก็คือต้องทิ้งอย่างเงี้ยแล้วก็ไป ก็ถือว่าดีนะ มีลูกเล่นเยอะขึ้นสำหรับ MQ20 ต่อมาเป็น S70 นะครับ โอคอนนิกเจ้านี่ ผมมองว่าอาวุธมันก็ดีขึ้นนะ โอเค มันมีอะไรดีขึ้นเราไปดูนะฮะเขาบอกว่า remaster นะครับ remaster glide bomb อันใหม่นะครับ ของเจ้านี่อันใหม่เลยนะ แล้วก็ปืนใหญ่ cannon GSH 23 เนี่ย damage เพิ่มขึ้นอีก 35 เลยนะฮะ แล้วก็เจ้า Zircon เนี่ย เพิ่มเป็น 3 ลูกจาก 2 ลูก แล้วก็ damage เพิ่มจาก 31,000 เป็น 35,000 เราลองยิงไหมฮะ จริงด้วย โหดได้ใจ อ๋อ เป็นระเบิดแบบ เป็น glide bomb แบบนำวิถีนะฮะ แล้วปืนก็ damage แรงขึ้น burst 125,000โคตรโหด รูปทรงมันถูก remaster ป่ะวะ ทำไมมันดูเท่ขึ้นวะ ประมาณ100,000นะฮะ รูปทรงมันดูเท่นะดูดิ เฮ้ย มันถูก remaster ป่ะวะ ใช่ไหม เพื่อนๆว่าใช่ไหม ผมว่ามันถูกรีเงารีอะไรใหม่วะดูดิ มันเท่ขึ้นนะ ผมว่าใช่เว้ยเพื่อนๆ มันแอบ remodel มานะครับ และเลือดของเจ้าลำนี้เพิ่มขึ้นอีก500นะฮะ เท่นะ เจ๋งดูดิ อย่างเท่ แล้วมันแบบ มันแอบรีมาไว้แต่ก่อนสีมันจะเทากว่านี้ปะหรือไม่ได้เล่นนานวะ <laughs> ต่อมาเป็นของอเมริกานะครับสำหรับ X47B เจ้านี่ไม่ถูก remodel ไม่ถูกอะไรเลยนะ เป็นกำกำเหมือนเดิมนะครับสำหรับเจ้านี่ โอเค แต่มีรูปลักษณ์การนูนเพิ่มขึ้นนะว่างั้นไป มันก็เหมือนเดิมแหละ แต่เราไม่เล่นนานนะ <laughs> โอเค ดูเจ็ตไอพ่นมันดิ เท่นะสำหรับเจ้า X47B นะครับ มันรีมูฟอาวุธออกทั้งหมดเลยนะครับ 4 สล็อตนะฮะ แล้วเพิ่มใหม่อีก 4 สล็อตนะครับ เป็นไง รีมูฟออกหมดเลย แล้วเพิ่มเข้ามาใหม่เป็นมันแปลกๆว่า โอเค เราไปดูอาวุธมันครับ อาวุธอันแรกนะฮะที่เพิ่มเข้ามาเป็น GAU 17 นะครับ เป็นปืนใหญ่ของ Osprey นั่นเองนะเข้ามาติดกับ Drone แล้วก็จะเป็นเจ้า AGM 158 นะฮะ เจ้านี่จะถูกเพิ่มเข้ามาแทนเป็น JASSM นะครับ Air to Fake นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเป็นเจ้า Brimstone นะฮะ หรือว่า missile หิน <laughs> โอเค อีกอันหนึ่งจะเป็น GBU 39 นะฮะ แล้วนี่เป็น glide bomb นั่นเองสำหรับของที่น่ากลัวคือเจ้า missile 158 อันนี้นะครับ อ่ะ ช่องที่ 2 นะฮะ จะเป็น JASSM เจ้านี่ missile แรงขึ้น 1,000 นะครับ เรามาลองทำ damage ใส่ศัตรูนะฮะ โอ้ยด้วยแล้วปืนเอาสเปรย์ด้วย 94,000 อย่างเท่ เท่จริง เท่จริง เสียงปืนเท่จริง เหมือนแบบ น่าจะไปใส่ A10 นะ ยังน่าจะเฟี้ยวเลย แล้วแบบไม่ต้องกลัวยิงไม่แม่นนะฮะ บอกแล้วว่าออสเปรย์ยิงแม่นมาก 98,000 นะ ก็ไม่ได้ด้อยกว่าของรัสเซียเท่าไหร่นะครับ แต่ก็โอเคเลยนะสำหรับเจ้า X47B แต่ก่อนไม่เคยถูกใช้เดี๋ยวนี้ได้กลับมาใช้แน่นอน แล้วก็เจ้า FL71 Bomber ของจีนนั่นเองนะฮะ เจ้านี่เนี่ย เจ้าดองไห่หรือว่า missile นิวเคลียร์เนี่ยเพิ่มเป็น 3 ลูกแล้วนะฮะ ไม่ใช่ 2 ลูกแล้ว เจ้าดองไห่เนี่ยจะอยู่ใน missile tier 1นะครับ ถ้าใครเคยเล่นก็จะรู้ว่ามันอยู่ใน missile tier 1แต่เจ้านี่เนี่ยติดเป็นหัวรบนิวเคลียร์เข้ามาด้วยทำให้ความโหดเหี้ยมของ FL71 ดีขึ้น เลือดของลำนี้ได้ buff อยู่ที่ประมาณ 600 นะฮะ เราลองยิงกันไป พอ 3 ลูกแล้วดูแบบไม่ห่วงตอร์ปิโดเอ้ยห่วงนิวเคลียร์มากขึ้นนะ สถานะนิวเคลียร์ก็ยังเหมือนเดิมแรงเหมือนเดิมแต่ดันติด missile ยิงนิวเคลียร์มาให้ผมขัดใจเล่นเนี่ยดิ ไม่เข้าใจจริงๆ buff แค่ missile นิวเคลียร์นะฮะเพิ่มขึ้นเป็น3ลูกจาก2ลูกนั่นเองทำให้ไม่ต้องห่วงเรื่องสแปมมากมาย ขอเสพนิวเคลียร์เลยครับ อิ่ม โอเคต่อมาเป็นเจ้าโดรนของเกาหลีนะครับก็คือเจ้า KUSFC ของเกาหลีที่เป็นโดรนทิ้งระเบิดนั่นเองเจ้านี่เหมือนเป็น B21 มินินะฮะในเกมนี้ missile ถูกเพิ่มเข้ามานะครับสำหรับเจ้านี่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ damage นะฮะคือเป็นเจ้า Spear T เนี่ยเจ้านี่จะ buff จากลูกละ 3,000 เป็นลูกละ 4,000 แล้วก็ bomber นะครับ bomber delay ในการทิ้งเนี่ยจาก 0.15 วิเหลือ 0.1 ก็คือจะถี่ขึ้นนะฮะทิ้งแบบปุ๊บๆเลยนะครับ damage เพิ่มลูกละพันด้วยไปดูกันว่าเพิ่มขนาดไหนอย่างที่ทราบฮะ เราเล็งปุ๊บ พอใกล้ๆทิ้ง missile ไปหูยมันทิ้งถี่มาก โอ้โห อย่างเฟี้ยว <laughs> ต้องมีคลิป KUSF แล้วแหละกับ Gerald R. Ford นะฮะเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวคือมันทิ้งถี่มากเพื่อนๆ ชุดละ130,000อ่ะเฟี้ยวนะฮะ18,000นะ ดูใกล้ๆ อู้ดูดิดูดิดูดิ อู้ยังจัดยังจัด100,000เกาหลีนี่มันเฟี้ยวจริงๆนะสำหรับเจ้านี่สุดยอดไปเลยฮะอีกลำต่อมาเป็น BAE Taranis นะครับ System ของอังกฤษนั่นเองเจ้าโดรน BAE เนี่ยมันเหมือนยานต่างดาวยังไงไม่รู้ว่ะเหมือนจริงนะแอบได้ต้นแบบมาจากต่างดาวหรือเปล่าอาวุธของเจ้านี่เขาไม่บอกว่า buff อะไรบ้างฮะใส่แค่เลือดมาอย่างเดียวนะฮะเพิ่มขึ้น1,100เท่านั้นเองไม่ใช่ดิเจ้า Dark Sword เจ้าโดรนที่ความเร็วแบบเหนือเลยนะเจ้านี่ความเร็วสูงนะฮะเลือดถูก buff มา300 <laughs> buff ทำไมไม่รู้ ส่วน missile นะครับเจ้า CM01 Hypersonic เนี่ยเจ้านี่ได้ buff จากลูกละ 31,000 เป็นลูกละ 35,000 นะแล้วก็เพิ่มเป็น2อันเป็น3อันนะครับแล้วก็อันที่5นะครับ missile TL6 เจ้านี่ถูก buff จาก damage ลูกละ 12,000 เป็นลูกละ 14,000 buff ขนาดนี้ damage เท่าไหร่ไปดูดิ โอ้โห100,000โกงเกินไปนี่จริงๆมันยิงลูกที่2ได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะระหว่างที่เรายิงเนี่ยแต่ hypersonic แบบแอบโหลดช้ามากแต่มันมี3ลูกมันก็ดีขึ้นไงแต่ missile ที่4เนี่ย จะเอามาทำไมก็ไม่รู้ ชีดขี้โคตรเท่เลยอ่ะ หล่อเท่จังเลยครับนาย หล่อเท่จังเลยครับฟู วิ Dark Sword ต้องมี ใครไม่มีก็ต้องมี มันเป็น hypersonic อ่ะ โคตรเจ๋ง ต่อมาเจ้า BAE ทารานิสอ๋อไม่ใช่ <laughs> เจ้าจองจิ 11 นะครับ เป็น Drone ของจีนนะ ในเกมนะครับ เป็นแชปช็อตแชปซอสชับซอสดาบเขาเรียกอะไรวะ อ่านไม่ถูกนะฮะ ต้องขออภัยด้วยสำหรับเจ้านี่เนี่ยนะ จะเพิ่มเป็น KA 88 เนี่ย จาก 2 ลูกเป็น 3 ลูกนะครับสำหรับ missile นะ เจ้า missile แรกนั่นเอง แล้วก็เพิ่มเป็น TL 20 เนี่ย จากลูกละ 17,000 เป็นลูกละ 18,000 ไปดู damage กันว่าเจ้านี่มันจะทำเท่าไหร่กันนะ และอย่างที่ทราบเขาเจ้านี่จะมี missile เป็น Drone ด้วยนะ ไปยิง missile Drone ฮะ อุ้ย100,000โหดเหมือนเดิม <laughs> จองจิของเราก็โหดเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ บอกแล้วว่าจองจิมันโหดจริง จองจิเป็น ผมบอกแล้วมันเป็น bomber ที่โหดแต่ผมติดใจเล่นมันบ่อยนะฮะ เป็นเห็นไหมจะเห็นว่าโดนล่อนออกไปเป็น missile ด้วย100,000จองจิฟันธงครับ จองจิเล่นง่ายสุด <laughs> มาเป็น MQ 20 นะครับ ดูหล่อเท่นะ หล่อเท่กว่า MQ9 เยอะ เจ้านี่พัฒนามาไกลมากนะครับ จะบอกว่า <laughs> แต่งตัวหล่อๆมานี่ไม่ใช่อะไรนะฮะ ก็คือเจ้านี่ได้ buff เลือด 500 เท่านั้นเองครับในเกมนี้ <laughs> อย่างอื่นไม่มีอะไรได้ buff เลยฮะ <laughs> จบกันนะฮะ ไปดูลำอื่นกันต่อมาฮะ ต่อมาจะเป็นเจ้าเครื่องบิน FH97A เจ้านี่น่าจะเป็น Drone ของจีนปะเนี่ย ใช่ไหมหรือว่าโซเวียตวะ แต่มันธงโซเวียตนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปดูหน้าไอ้นี่อีกทีหนึ่งโอเค เรามาพูดถึงอาวุธของมันกันครับสำหรับเจ้านี่อาวุธอันที่2นะฮะ ได้ buff จากลูกละ 12,000 เพิ่มขึ้นมา 1,500 เป็น 13,500 แล้วก็การ reload เพิ่มขึ้น 0.5 เป็น 7 วิแทนนะฮะ แล้วก็เจ้าลูกระเบิด Air to Fake นะครับ KM 506 KG เจ้านี่ damage buff จากลูกละ 20,000 เป็น 23,000 นะครับ เพิ่มเยอะขึ้น แล้วก็ reload นานขึ้น 0.5 วิครับ เราไปลองทำการจัดการศัตรู เจ้านี่จะมี missile ยิงเครื่องบินด้วยนะทำให้ผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ยิงไปเลยฮะ ทำ damage ได้ต่อ burst อุ้ย แรงนะเนี่ย โดนเลยวะ แรงชิบหาย แล้วก็ glide bomb ของมันก็เร็วด้วยนะครับ เนี่ย glide bomb อันเนี้ย glide bomb นี้เป็นเหมือนโดรนเลยอะเดี๋ยวเราลองอีกทีหนึ่งแล้วก็ซูมเข้าไป เห็นไหมฮะ อุ้ยก็แรงนะ100,000เนี่ย แปลว่าเจ้านี่แรงสุดเหรอ ก็คือได้ buff มาใหม่ก็จะมีเจ้านี่น่าจะแรงสุดเลยนะฮะ ก็โอเคนะ ใครจะไปลองก็ไปตาม ทั้งหมดนี้ก็คือ Drone ที่อยู่ในเกม Modern Warship ที่ได้ buff นะครับ ส่วนลำไหนที่ผมไม่ได้พูดเนี่ยเขาไม่มีบอกในเกมนะก็แปลว่าอาจจะไม่ได้ buff นะฮะ ก็สรุปตรงนี้กันได้เลยว่าเจ้า Drone ลำไหนโหดลำไหนไม่โหด ใครชอบลำไหนก็คอมเมนต์ด้วยนะฮะ